สำหรับจำนวนเชิงซ้อน นอกจากจะเขียนอยู่ในรูปแบบทั่วไปได้แล้ว สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะ ก็คือเขียนอยู่ในรูปแบบเชิงขั้วนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า polar form นะ สมมติว่าถ้าเรามี z เท่ากับ x บวก yi รูปแบบเนี่ยเขาจะเรียกว่ารูปแบบทั่วไป แต่ถ้าเราเอา x บวก yi มาวาดเป็นกราฟเนี่ยนะ จุด x y สมมติว่าอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็จัดการลากเส้นจากจุดกำเนิด มายังพิกัด x y ตรงเนี้ยนะ แล้วก็ลากเส้นลงมาให้มันตั้งฉากกับแกน x ตรงเนี้ยเราจะได้สามเหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งสามเหลี่ยมมุมฉากตรงเนี้ยจะยาว x แล้วก็สูง y เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากที่เรียกว่า r ตัวเนี้ยนะก็คือ root x กำลังสองบวก y กำลังสองหรือว่าค่าสมบูรณ์ z นั่นเองคราวนี้เนี่ยให้เราสังเกตว่าถ้าเราทำการวัดมุมจากแกน x เนี่ยวัดมาจนถึงด้านตรงข้ามมุมฉากตัวเนี้ยมุมเซตาตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นเป็น amplitude นะหรือว่า argument ของจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ที่ชื่อว่า z นั่นเอง ก็ใช้ตัวย่อเป็น เอ เอ็ม พี วงเล็บ z หรือว่าจะเป็น เอ อาร์ จี วงเล็บ z นั่นเอง อันนี้เป็นตัวย่อ แสดงถึงมุมที่วัดในทิศทวนเข็มนาฬิกา คราวนี้ถ้าเรามาพิจารณาดูที่สามเหลี่ยมมุมฉากตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหม r คือค่าสมบูรณ์ z คือ root x กำลังสองบวก y กำลังสอง อันนี้มันมาจากสูตรปีทาโกรัสแล้วถ้าพิจารณาที่มุมเซตาตัวเนี้ยนะ คือจากเดิมเนี่ย cos เซตาเนี่ยมันคือชิดหารด้วยฉาก เพราะนั้นก็คือ x หารด้วย r พอเราย้าย r ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นบรรทัดนี้ไง x เท่ากับ r cos เซตาคราวนี้ก็มาดูที่สามเหลี่ยมมุมฉากอีกรอบหนึ่ง มาดูที่ค่าไซน์เซตาไซน์ก็คือข้ามหารด้วยฉากคือ y ส่วน r ถ้าเราย้าย r ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นบรรทัดนี้นะ ส่วน tan เซตาเนี่ยก็คือข้ามหารด้วยชิดก็ต้องกลายเป็น y ส่วน x นั่นเอง คือตอนนี้เรากำลังจะจัดรูป จากจำนวนเชิงซ้อนรูปแบบทั่วไปกำลังจะจัดรูปให้กลายเป็นเชิงขั้ว เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีมุมเซตา หรือว่า argument เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เนี่ย z เท่ากับ x บวก yi อันนี้มันเป็นรูปแบบทั่วไปใช่ไหม คราวนี้ x มันกลายเป็น r cos theta แล้วก็ y เนี่ยมันกลายเป็น r sin theta แล้วก็มี i อยู่ ซึ่งตอนเนี้ยมันมี r เป็นตัวร่วมก็ดึงออกมา ก็เลยกลายเป็นบรรทัดเนี่ยนะ ดึงตัวร่วม r ออก กลายเป็น r วงเล็บ cos theta บวก i sin theta หรือบางทีเนี่ย มันยาวไปเราก็จะย่อเขียนแบบย่อๆ กลายเป็น r c i s theta นั่นเอง นะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะว่ามุมเซตาเนี่ยก็คือเป็นมุมที่ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าเขาไม่กำหนดขอบเขตของ argument ไม่กำหนดขอบเขตของเซตาเนี่ย มันสามารถหมุนเกินได้หนึ่งรอบได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง ติดบวก สอง n pi เอาไว้ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าเขากำหนดขอบเขตของ ของเอ่อ argument ตรงนี้มา ถ้าเกิดกำหนดว่า argument เนี่ยอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสอง พาย อย่างเงี้ย สอง n pi ก็ไม่ต้องบวกเข้าไป เพราะว่าเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกาแค่รอบเดียว แต่ว่าถ้าเกิดไม่กำหนดแสดงว่าหมุนได้หลายรอบ ก็จะต้องมีบวก สอง n pi เข้าไปด้วยนะ อันนี้ก็คือ เรื่องของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปแบบเชิงขั้ว สาเหตุที่เราจะต้องมาเรียนหัวข้อนี้เพราะว่าในโจทย์หลายๆข้อเนี่ย การใช้ จำนวนเชิงซ้อนรูปแบบทั่วไปแก้ปัญหาเนี่ย มันบางทีมันจะยาวและก็ยากนะ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนจำนวนเชิงซ้อนรูปแบบทั่วไปมาเป็นรูปแบบเชิงขั้วเนี่ย มันจะ มันจะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่า วิธีทำมันจะง่ายกว่านะ